สวัสดีครับ มาดูข้าวใต้น้ำอายุ สิบเก้า วันนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ข้าวตองแปดนะครับ หลังจากหล่อน้ำแล้วที่ หก วันก็น้ำไม่ขาดครับ ก็รุ่นนี้จะสวยกับคราวที่แล้วครับ เพราะว่าคุมหญ้าอยู่ครับ ไม่มีหญ้านะครับ เนียนๆแบบนี้ทุกแปลงครับ สี่สิบแปด ไร่ก็ได้แบบนี้หมดครับ แล้วก็อันนี้หว่านทีหลังเขาปลูกเหลือ น้ำเหลือครับ ก็ทำใหม่ ไม่มันบางไปหน่อยครับ เพิ่งใส่น้ำ ก็วันนี้ใส่ปุ๋ยครับ วันนี้เป็นใส่ปุ๋ยสูตร อันนี้ผมผสมเองนะครับ สูตร ยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ก็มี อย่างที่ลงไปแล้วครับ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ หนึ่งลูก ยูเรีย ยี่สิบห้า กิโล แล้วก็ สิบแปด สี่ สิบหก ศูนย์ ยี่สิบห้า กิโล ก็จะได้สูตร ยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ครับ อันนี้ก็ สิบเก้า วันครับ วันนี้พอดีเริ่มใส่ปุ๋ยฉีดยาไป หนึ่งรอบครับ ป้องกันบัว แล้วก็แปลงนี้หว่านไปแล้วครับ อันนี้หว่านไป ได้สองวันแล้วครับ อันนี้อายุที่ ยี่สิบเอ็ด วันครับ หว่านก่อนสองวัน ก็เหมือนกันนะครับ หญ้าไม่หญ้าไม่มี จะมีข้างคะนาก็นิดหน่อยครับ ที่น้ำไม่ท่วม ในแปลงส่วนใหญ่ก็ไม่มีครับ ก็อันนี้หว่านปุ๋ยไปแล้วครับ เมื่อวานนี้ อันนี้หว่านวันนี้ครับ ก็เดี๋ยวมาดู ว่าจะเขียวขนาดไหนครับ ก็ผ่านหนาวมา สิบห้าสิบหก องศามา หลายวันแล้วครับ สามสี่ วัน แล้วก็วันนี้ สิบสาม มกราก็ อุณหภูมิลดลงที่ สิบสาม องศาครับ ก็ไม่เหลืองมาก ยังไม่เหลืองมากนะครับ ก็ฉีดยาก็ไม่ได้ใส่อะไรเยอะครับ ใส่แมกนีเซียม ใส่ ไทโคฟิต วิเกต สามสิบ ยี่สิบ ศูนย์ สามสิบ ยี่สิบ สิบ ฮอร์โมนอะไรก็ยังไม่ได้ใช้มากครับ ใช้แค่แมกนีเซียมอย่างเดียว ก็เดี๋ยวมารอดูนะครับ หลังหว่านปุ๋ยว่า จะเขียวดีไหมครับ ขอบคุณครับ